งานสมโภชและพิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ปีนี้เป็นปีที่ครบ 253 ปีนะคะ และปีนี้ยังเป็นปีที่พิเศษ เนื่องจากมีนางรำทั้ง 11 อำเภอ ร่วมขบวนรำถวายหลวงพ่อโสธรถึงพันกว่าชีวิตทีเดียวค่ะ วันนี้เราจะมาดูการฝึกซ้อมของนางรำในพื้นที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรากันนะคะ ตามมาดูค่ะ
ที่อาคารอเนกประสงค์พระธรรมมังคลาจารย์ วัดโสธรวรารามวรวิหาร นางรำที่เข้าร่วมงานสมโภชและอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 253 ปีนะคะ ได้มีการฝึกซ้อมรำ โดยมีคณะอาจารย์ผู้ฝึกสอนท่ารำทำการฝึกให้ค่ะ เป็นประจำทุกปีที่มีการจัดงานอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง จะต้องมีการรำถวายหลวงพ่อ อาจารย์วีรสิทธิ์ สุขสมชิต อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์หนึ่งในผู้ฝึกสอนได้กล่าวว่า สำนักงานวัฒนธรรมได้บันทึกเทปท่ารำ
เพลงกันเหมือนเดิม
ส่งให้ทั้ง 11 อำเภอไปฝึกรำ
แต่ในท่ารำเนี่ยก็จะ เอา
ซึ่งปีนี้เป็นปีที่พิเศษเนื่องจากมีการสมโภชองค์หลวงพ่อด้วย
ของเก่านะมา ให้
จึงมีการปรับท่ารำเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งยังได้แนะนำคณะอาจารย์ผู้ฝึกสอนท่ารำอีกด้วยค่ะ
สอดคล้อง เหมาะสมกับเรื่องของ คำร้อง เมื่อผู้ฝึกสอนนะครับก็จะได้คุณครูสาครับซึ่งเป็นที่ปรึกษานะครับครูสาวงกลมครับจากโรงเรียนอุตสาหการแสดงนะครับแล้วก็คุณครูพิมพ์ครับอยู่โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ครับแล้วก็คุณครูมดครับอันนี้ครับโรงเรียนวัดดอนทองครับ คุณครูปาล์มครับโรงเรียนวัดดอนทองเหมือนกัน แล้วก็ทีมรักลำวงคือสบายสีเขียวๆนะครับมีป้าต้อยนะครับมีป้าหมอนมีป้าจุ๋มแล้วก็ทีมงานอีกข้างหลังครับ
และท่านผู้นี้ก็คืออาจารย์ณัฐนิชาวรรณภาลัยหรือว่าครูโด้นะคะ
อัญเชิญหลวงพ่อโสธร
อาจารย์จากโรงเรียนดัดดรุณี ปัจจุบันอาจารย์เป็นข้าราชการบำนาญแล้ว ท่านเป็นผู้ประพันธ์คำร้องเพลงอัญเชิญหลวงพ่อโสธร ซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากความรักความศรัทธาในองค์หลวงพ่อโสธร
บ้านของเราอะนะคะจังหวัดแปดริ้วของเรา มีหลวงพ่อโสธรเป็น
โดยอิงจากตำนานที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นอีกด้วยค่ะ
คู่บ้านคู่เมือง บ้านของเราอะนะคะจังหวัดแปดริ้วของเรามีหลวงพ่อโสธรเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ใน ซึ่งทุกปีเรามีประเพณีการอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงอะค่ะ ครูก็เลยค้นคว้าว่าเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ.ใดอะค่ะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 2313 ค่ะ ก็อัญเชิญหลวงพ่อขึ้นสู่วัดหงส์ตามตำนานที่เล่าขานกันมานะคะโดยเพลงแบ่งเป็นส่วนๆเล่าตั้งแต่อัญเชิญหลวงพ่อ แล้วก็ มีเหตุการณ์ที่ต้องคล้องหักสายสิญจน์ที่หลวงพ่อชนทั่วถิ่นแล้วก็ต่างประเทศมากราบขอพรท่านแล้วก็พวกเราชาวแปดริ้วและทุกๆคนที่เป็นลูกหลวงพ่อน้อมใจกันปฏิบัติบูชาเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่หลวงพ่อ
อาจารย์ยังบอกอีกว่าท่านอดีตผู้ว่าระพีผ่องบุพกิจ ขณะดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้มอบหมายให้ประพันธ์บทเพลงนี้ค่ะ นอกจากนี้ครูโด้ยังทำขนมช่อผกากรอง ซึ่งทั้งหอมทั้งหวานมาให้นางรำรับประทานอีกด้วย ท่านเป็นคนจิตใจดีมีความรู้ความสามารถ และมีเมตตาสูงมากเชียวนะคะ ช่วงที่มีการซ้อมรำจะมีผู้ใหญ่ใจดีนำผลไม้ขนมนมเนยมาเป็นกำลังใจด้วย ก่อนหน้านี้ท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็แวะเอาส้มมาฝากด้วยนะคะ สำหรับงานสมโภชและอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ครบรอบ 253 ปี จัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 2-6 เมษายน 2566 วันที่มีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง จะตรงกับวันที่ 4 เมษายน เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ ณ ศาลาชายน้ำ ภายในวัดโสธรวรารามวรวิหาร ปีนี้คาดว่าจะมีนางรำเข้าร่วมรำถวายหลวงพ่อประมาณ1,000 กว่าคน ด้วยแรงศรัทธาในองค์หลวงพ่อโสธร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง8ริ้ว ขอบารมีหลวงพ่อโสธร คุ้มครองผู้มีจิตศรัทธาให้ท่านและครอบครัว มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ